สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นการ coaching เรื่องของมิติที่ห้านะคะ ไฟ๊ฟ์ดี จากประสบการณ์ส่วนตัวของอิ่มนะคะ ซึ่งอิ่มก็แจ้งไว้ที่คลิปที่หนึ่งสำหรับวันนี้แล้วนะคะ อันนี้คือต่อที่คลิปสองนะคะ ว่าต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ต่างๆนานาในการที่จะฟังอิ่มเล่าประสบการณ์นะคะ เพื่อที่คุณจะได้เป็นอิ่มเป็นการ coaching ให้คุณและเป็นการไกด์ให้คุณนะคะ ว่าใครที่กำลังจะตื่นนะคะ ในระดับ Star Seed นะคะ อ่ะต่อนะคะ คนที่ไม่รู้ว่าอิ่มพูดอะไรให้ไปดูที่คลิปที่หนึ่งนะคะ คลิปก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้คือคลิปสองนะคะอ่ะ อิ่มฝันนะคะ ฝันว่าเป็นเอเลี่ยนนะคะ มาหาอิ่มนะคะ เอเลี่ยนนั้นนะคะ มีลักษณะก็คือ เอ่อเป็นตัวสีเทาๆนะคะ แต่เป็นรูปร่างคนแบบสมส่วนเลยนะคะ เป็นตัวสีออกเทาแบบแล้วหัวนี่เป็นทรงหัวกะโหลกอะค่ะ ทรงหัวกะโหลก เอ่อ กำลังนั่งอยู่นะคะ เป็นเหมือนกับผู้รู้อะลักษณะก็คือเหมือนกับเป็นผู้รู้แบบเหมือนกับนักวิชาการนะคะ นั่งพิมพ์ดีด นั่งพิมพ์ดีดแล้วก็หันมามองเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอิ่มก็แบบ ตกใจว่าใครอะไรเงี้ย เออ อิ่มอิ่มฝันว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ แล้วก็อิ่มก็ลุกขึ้นมาในชุด ในชุดที่ตัวเองกำลังนอนอยู่นะคะ ในฝันนะคะ แล้วเห็นเขานั่งพิมพ์ดีดแล้วก็มองเรา แล้วอิ่มก็ตกใจว่า เอ๊ะ เขาเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะ แล้วจากนั้นเขาก็เดินเดินไปนะคะ แล้วก็หันหัวแบบหันคอหมุนกลับมา อิ่มก็เลยตกใจว่าอิ่มแบบตกใจว่ามันเป็นมันเป็นผีหรือมันเป็นเอเลี่ยนอะไรเงี้ย แต่แบบในในความคิดเรามันก็ว่าเป็นมนุษย์ที่เป็นลักษณะเหมือนเอเลี่ยนมากกว่าเงี้ยค่ะ เพราะว่าหัวมันจะเหมือนหัวกะโหลก แต่รูปร่างก็คือเขาก็ใส่แต่งชุดเหมือนนักวิชาการเลยค่ะ เออแต่งชุดแบบเป็นเหมือนกับดูแบบอ่าเป็นเป็นเป็นเหมือนกับ ผู้ทรงภูมิเป็นนักวิชาการแบบโบราณ เพราะว่ามันมีเครื่องพิมพ์ดีดไง แล้วเขาก็หันมายิ้มให้เราเงี้ย แต่แบบคอหมุนเงี้ยเลยนะ เราก็เลยตกใจตื่น อันนี้รอบหนึ่งแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ วันถัดๆไปอีกนะคะ ก็ฝันนะคะ ก็เป็นเอเลี่ยนตัวลักษณะเดียวกันนะคะ แต่รูปร่างจะสั้นกว่า แต่หัวจะโตขึ้น ลอยมามาพร้อมกับอ่า ยู เอฟ โอ ลำยักษ์เลยค่ะ ลำใหญ่ยักษ์เลยนะคะแล้วก็ ลอยลงมาเป็นร้อยๆตัวเลย ลอย ลอยลงมาแล้วก็ลอยแบบทำท่าทางตลกใส่เราด้วย เออ แบบดูติงตองมากเลยนะคะ ในฝันนะเราก็จำได้อยู่นะคะว่า เออ นั่นคือเหตุการณ์ที่เราเจอ นะคะ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างหนึ่งนะ อืม แล้วมันมีเลขเอ Angel Number มาตอนนี้อิ่มไม่แน่ใจว่าเลขที่มันลอยนะวันนั้นมันเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือเปล่านะเออแต่จำได้ว่ามันคือเลข Angel Number นั่นแหละนะคะมันลอยเป็นบอลลูนยักษ์เลยนะคะเออที่อิ่มจำไม่ได้ชัดเจนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตอนนั้นนะอิ่มลืมที่จะ บันทึกไดอารี่เพราะปกติแล้วอย่างอิ่มเวลาอิ่มฝันอะไรชัดเจนระยะหลังมาอิ่มจะเขียนเป็นไดอารี่เลยเพื่อที่จะ ทำให้ทุกคนได้เห็นกันว่าอิ่มเจอปรากฏการณ์อะไรบ้างซึ่งอิ่มก็จะ พิมพ์ทิ้งไว้ในไทม์ไลน์ไลน์ส่วนตัวของอิ่มแล้วก็มีแฟนเพจ Facebook อิ่มเงี้ยไงคะแต่ทีเนี้ยช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่อิ่มเพิ่งตื่นแบบ awakening แรกๆอิ่มก็ลืมไปว่าเราควรจะบันทึกนะแต่เราก็เล่าเล่าเหมือนกันนะในไทม์ไลน์ ส่วนตัวของเราเนี่ยแหละ แต่ก็ยัง เหมือนกับว่ามันเราไม่ได้เล่าละเอียดอะเราก็แค่เล่าคร่าวๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสลักสำคัญ อย่างนั้นมาตอนนี้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าจะได้ไกด์หรือโค้ชให้คนอื่นเห็นว่าเออปรากฏการณ์ที่เราเจอคืออย่างนี้อย่างนี้นะถ้ามีใครที่เจอปรากฏการณ์คล้ายกันก็ให้ อนุมานว่าตัวเองก็น่าจะเป็น Star Seed เหมือนกับอิ่มไงเข้าใจไหมเอออันนี้คือ Star Seed นะคะเออ Star Seed คืออะไรก็ Star Seed ก็คือ เอ่อเอเลี่ยนหรือเทวดานะคะซึ่งมาจาก dimension ที่สูงระดับ สูงนะคะ หรือเอ่อถ้าเกิดเป็นภาษาของวิทยาศาสตร์หรือศัพท์สมัยใหม่ศัพท์พวกที่ใช้เรื่องของเกี่ยวกับจิตจักรวาลเขาก็พูดถึงว่าไอ้พวกเอเลี่ยนที่มาจากดาวอื่นๆเนี่ยแหละที่มันลงมาเกิดนะคะลงมาใช้ร่างมนุษย์ในการเกิดแต่เป็นลงมาแบบในดาวโลกอ่ะเป็นครั้งแรก Star Seed นี่คือมาใช้ชีวิตเป็นชาวโลกวิถีชาวโลกและในดาวโลกครั้งแรกนะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นครั้งแรกนะคะแต่ถ้าพวก Lightworker เนี่ยมันก็เป็นพวกไอเอเลี่ยนหรือเทวดาเช่นกันนี่แหละแต่มันลงมาหลายครั้งแล้ว ใช่ไหมคะอย่างเช่นว่ามันอาจจะมาชาติที่แล้วแล้วตายไป ภารกิจมันเสร็จมันก็จิตวิญญาณระดับพลังงานทางจิตวิญญาณมันก็กลับคืนสู่ร่างจริงของมันก็คือดาวเดิมร่างเดิมนะคะแล้วก็มันก็ ถ้ามันมีภารกิจในดาวโลกอีกมันก็มาใหม่อะไรเงี้ยพวกเนี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความถี่นะคะก็คือจะไม่ค่อยเป็น depress ไม่ค่อยมีอารมณ์ดิ่งมากเนื่องจากว่ามาจนเริ่มมาบ่อยมาในดาวโลกบ่อยจนเริ่มชินกับความถี่ ของพลังงานของดาวโลกเพราะดาวโลกความถี่มันต่ำนะคะแต่พวกระดับเอเลี่ยนหรือเทวดาเนี่ย พลังงานทางจิตวิญญาณเราเป็นความถี่สูงดังนั้นอ่ะพวก Star Seed ส่วนมากอ่ะ มักจะที่ผ่านมาในอดีตมักจะฆ่าตัวตายกันไปเยอะนะคะเนื่องจากทน ทนความถี่ไม่ค่อยไหว มันถึงได้เป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะไง เป็นอารมณ์ดิ่งง่าย โรคซึมเศร้าง่าย อันนี้คือลักษณะของ Star Seed นะคะ Star Seed ข้อมูลก็คือจะมาดาวโลกครั้งแรกนะคะ อย่างกรณีอิ่มเนี่ยคือเอ่อมาดาวโลกในฐานะที่เป็นชาวโลกจริงๆใช้ชีวิตเช่นมนุษย์ชาวโลกจริงๆ ครั้งเนี้ยครั้งแรก แต่ถ้าในฐานะเทพเจ้าที่อีกพลังงานความถี่หนึ่งเทพเจ้าแล้วก็มาดูแล เอ่อดูแลดาวโลกเนี่ยเออเราเราก็อยู่ดูแลอยู่แล้วแหละ เข้าใจไหม แต่มันเป็นอีกมิติหรือเมทริกหนึ่งมันเป็นระดับ dimension ต่างกันนะคะ มันไม่ใช่อยู่ในร่างกายหยาบในฐานะมนุษย์ แล้วก็ต้องมา พบปะกับพลังงานต่างๆของชาวโลกหรือสรรพสิ่งในโลก ซึ่งจะเป็นพลังงานส่วนใหญ่มันจะเป็นพลังงานความถี่ต่ำแล้วมันมันทำให้เอ่อเราอะทนไม่ค่อยได้นะคะ ซึ่งพวก Star Seed อะมันจะเป็นกัน อันนี้ก็คือที่อิ่มเล่าให้ฟังนี่คือประสบการณ์ส่วนตัว โดยที่อิ่มก็ไป ศึกษาข้อมูลเพิ่มนะคะ ว่ามันมีการอ้างอิงตรงนี้จริงๆนะคะ แล้วลักษณะเด่นของ Star Seed นะคะ จะไม่ได้อยากจะมีลูกนะคะ Star Seed จะไม่อยากมีลูกนะคะ นอกจากว่ามันมี Twin Flame แล้วมันอยากจะมีลูกกับ Twin Flame ของมันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่อิ่มเกิดมานะคะ ตอนตอนตั้งแต่เด็กอิ่มไม่เคยคิดอยากจะมีลูกเลย เพราะตอนเด็กเนี่ยอิ่มจะมีด้วยความที่ครอบครัวอิ่มมันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็เราจะถูกสอนมาว่าต้องกตัญญูนู่นนั่นนี่รักพ่อรักแม่อะไรเงี้ย เราก็คิดแต่ว่าอ่าเดี๋ยวเราโตมาเราแก่ไปเราจะอยู่กับพ่อกับแม่เราเราจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เราไปจนตาย เราจะไม่แต่งงานเราจะไม่มีลูก เป็นความคิดที่คิดมาอย่างนี้ตลอดนะคะ แม้กระทั่งอิ่มมีแฟนหรืออดีตอิ่มเคยมีแฟนแล้วก็เคยแบบว่าสร้างครอบครัวอะไรเงี้ย ซึ่งก็เลิกกันไปแล้วนะคะ อิ่มก็ไม่เคยคิดจะมีลูก กับแฟนใดๆของอิ่มก็ตามไม่เคยคิดนะคะ ไม่เคยคิดจะมีนะคะ มันจะเป็นเอ่ออันเนี้ยมันก็มีข้อมูลยืนยันตรงนี้อยู่ว่า Star Seed นะคะ จะไม่อยากมีลูกนะคะ มันจะต่างกับพวก Light Worker นะ พวก Light Worker เขาอาจจะมีแผนการเกิดหรือภารกิจอ่ะ เอ่อ เขาเขาลงมาเกิดเขาอาจจะต้องมีลูกกับพวกอ่า soulmate ของเขา อ่า soulmate soul family เขาที่ก็มาทำภารกิจเช่นเดียวกัน หรืออาจจะไม่ใช่แบบเป็นเทวดาหรือเอเลี่ยนเหมือนกัน แต่ก็เป็นชาวโลกเนี่ยแต่ต้องมีลูกเพื่อที่จะได้ยกระดับพลังงาน แต่คือพวก Light Worker ก็ ปกติค่ะ ปกตินะคะเราต้องแยกเพื่อให้เห็นภาพชัด แต่เดี๋ยวถ้าอิ่มได้รับการดาวน์โหลดเพิ่มนะคะอิ่มจะมาแยกให้เห็นชัดเจนอีกว่าความแตกต่างของ Star Seed และ Light Worker นะคะ มันคืออะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเล่าให้ฟังว่า Star Seed และ Light Worker นะคะ มีประเภทอะไรบ้างจากการดาวน์โหลดของ Higher Self ของอิ่มนะคะ แล้วก็เป็นแล้วก็การศึกษาข้อมูลเพิ่ม จากหลาย ๆ ที่แล้วมา เอ่อ reference นะคะ อ้างอิงข้อมูลของอิ่มเองนะคะ จากการดาวน์โหลดข้อมูลของอิ่มนะคะ ก็คือถ้าเป็น Light Worker นะคะ ก็อย่างที่อิ่มบอกนะคะว่า Light Worker เนี่ย จะลงมาเกิดในร่างมนุษย์หลายครั้งก็จะทำหน้าที่ก็คือช่วยช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือ คนต่างๆนะคะ งานงานเขาก็เป็นงานยกระดับจิตใจมนุษย์เพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือเป็นการวิวัฒนาการอย่างหนึ่งนั่นแหละนะคะ แต่ก็จะเป็นงานทางด้านช่วยเหลือผู้คน ก็คือ Light Worker มันก็แปลว่าชาวแสงนะคะ อันนี้ก็คือ Light Worker ที่ไม่ใช่ Star Seed นะ เพราะว่าพวก Light Worker ที่ลงมาบ่อยๆเนี่ย เราก็ ถือว่าให้เขาเป็นพวกเทวดาหรือเอเลี่ยนที่ลงมาบ่อย จะต่างจาก Star Seed ซึ่งมาดาวโลกครั้งแรกนะคะ ส่วนของอ่า Star Seed ที่ทำหน้าที่ Light Worker ก็มีนะคะ ก็คือเป็น Star Seed ที่มาดาวโลกครั้งแรกเนี่ยแหละ แต่เขาก็ทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนยกระดับ จิตวิญญาณผู้คนยกระดับจิตใจผู้คนช่วย heal นะคะ ช่วยเยียวยาจิตใจผู้คน แล้วก็ช่วย เจริญสติปัญญาผู้คนนะคะ แต่ Star Seed บางจำพวกก็ไม่ได้มาทำหน้าที่ Light Worker หรือชาวแสงในการช่วย heal หรือช่วยแบบ ทำให้ entertain หรือทำให้จิตใจของ ชาวโลก มีการยกระดับทางด้านแบบ enjoy ม่วนอะไรนี่ไม่ใช่นะ แต่จะเป็นในทางวิวัฒนาการทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็มีค่ะ อย่างเช่น พวกที่เป็น Star Seed ที่มา มีอาชีพเป็นนักวิทยาศาสตร์บ้างนะคะ นักวิจัยบ้าง หรือว่าเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยนะคะเอ่อพวกนี้ก็มีนะ แล้วก็จะมี Star Seed ประเภทที่มาเป็นคนไร้บ้านก็มีนะคะ มาเป็นคนไร้บ้านนี่ก็คือ บางคนก็ไม่ทำงานทำการเงี้ยก็มีนะคะ ก็คือมาแค่จ่ายพลังงานเฉยๆค่ะ ก็มาวิวัฒนาการทางด้านจ่ายพลังงานล้างโลกเก่านะคะ เพราะว่าพลังงาน Star Seed บางประเภทที่ผมเล่าให้ฟังนะ ว่าอย่าง Star Seed ในกลุ่มของ Fallen Angel เนี่ยนะคะ เขามาทำหน้าที่ก็คือ ล้างโลกเก่านะคะ พลังงานเพราะว่า พวก Star Seed Light Worker นะคะ หรือเทวดาเอเลี่ยนที่ลงมาทั้งหลายเนี่ย มันจะมีพลังงานนะ พลังงานตัว ที่ที่อยู่ในตัวเราเขาเรียกว่าพลังงานทางจิตวิญญาณแล้วแหละ มันมีพลังงานมหาศาลที่จะ ช่วยนะคะ vibrate หรือสั่นสะเทือนนะคะทำให้ดาวโลกหรือชาวโลกมีวิวัฒนาการได้นะคะ Star Seed ในกลุ่มที่เป็น Fallen Angel เนี่ยคือพลังงานที่อยู่ในตัวเนี่ยมันมาล้างนะคะ ล้างโลกเก่าก็คือล้างมิติที่สามและวิวัฒนาการดาวนะคะซึ่งขึ้นสู่มิติที่ห้านะคะเอ่ออันนี้คือข้อมูลที่อิ่มได้รับการดาวน์โหลดนะคะอิ่มดาวน์โหลดมาจาก Higher Self อิ่มนะคะ และอิ่มก็ทำคลิปไปจำนวนมากแล้วนะคะว่า Higher Self คืออะไรนะคะ Higher Self นะคะก็คือตัวเรานะคะ ที่เป็นเทวดาหรือเอเลี่ยนนะคะอยู่ใน dimension สูงๆ ซึ่งตอนนี้ Higher Self เรา ก็ยังอยู่ ในสวรรค์นะคะใช้คำพูดภาษาชาวบ้านคือในสวรรค์หรือ dimension สูงๆเนี่ยแหละ แล้วที่เราเป็นตอนนี้คือการแบ่งพลังงานมาส่วนหนึ่งนะคะ ยิ่งถ้าเป็น dimension สูงมากๆนะคะ ระดับ ดี วาย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปนะคะ การแบ่งพลังงานก็แบ่งมากระจิ้วนึงนะคะ เออในเนี้ย เพราะว่าร่างมนุษย์เราเนี่ยมันเมื่อเทียบกับ สิ่งมีชีวิตในดาวต่างๆ ในจักรวาลนี่มนุษย์เราตัวกระจิ๋วบาง เล็กกว่ามดอีก <laughs> อิ่มต้องบอกก่อนเพราะว่าจริงๆ อิ่มก็เล่าไปในหลายคลิปนะคะ ซึ่งเป็นที่อิ่มโค้ชเรื่องของ Higher Self ไปแล้วนะคะว่า ร่างมนุษย์เนี่ยมันเล็กมากนะ มันเล็กกระจิ๋วเดียวนะคะ การแบ่งพลังงานก็ต้องมากระจิ๋วเดียว แล้วดูขนาดพลังงานแบ่งมากระจิ๋วเดียวอะ เรายังทนแบบ ร่างกายเราก็บางทีมันก็จะรับพลังงานตัวเองแทบไม่ได้ มันจักรวาลเขาถึงต้องมาอัปเกรดตลอดไง คุณจะเห็นไหมว่าที่มีข่าว บางทีข่าวจากจิตจักรวาลข่าวสารต่างๆ เขาบอกว่าอาจักรวาลมาอัปเกรด ดี เอ็น เอ ให้อะไรเงี้ยมาอัปเกรดระบบให้ก็เพื่อให้เรารองรับรูปแบบของพลังงานความถี่ที่มันสูงขึ้นนะคะเออ ซึ่งตรงเนี้ยอิ่มก็จะบอกว่าถ้าใครนะคะ อยากจะ ไปเอ่อเหมือนกับว่าเสียเงินค่าคอร์สในการโค้ชนะคะคุณจะต้องดูให้มันดีๆนะคะเพราะจริงๆแล้วมันก็มีคนที่เขาโค้ชเก่งโค้ชเป็นอยู่นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องตระหนักรู้ว่ามิจฉาชีพสิบแปดมงกุฎมันก็เยอะนะคะแล้วก็พวกที่โค้ชมั่วนี่ก็เยอะมากนะคะดังนั้นอิ่มก็จะมาทำหน้าที่โค้ชให้โดยใช้ประสบการณ์นะคะส่วนตัวของอิ่มที่เจอมาเองนะคะอืม ทีเนี้ยอิ่มจะบอกวิธีการลิงก์กับ Higher Self นะคะ Higher Self เนี่ยเราจะมีเนี่ยนะคะ ก็เฉพาะกับพวกที่เป็น Starseed Lightworker Twin Flame นะคะ ถ้าไม่ได้เป็น Starseed Lightworker Twin Flame ที่ตั้งแต่มิติ ที่ห้า ไฟ๊ฟ์ดี แบบเรียวๆขึ้นไปเนี่ยนะคะ ไม่มี Higher Self นะคะ ชาวโลกไม่มี Higher Self นะคะ แต่ ทุกสรรพสิ่งนะคะ ไม่ว่าจะชาวโลกหรือสัตว์ หรือเปรตหรืออสุรกายนะคะ หรือผนังห้องหรือรองเท้าคีบนะคะ ตัวเราอะไรเงี้ย มันมี ซอสอยู่ก็คือกายธรรมก็คือเป็น ระดับพลังงานที่เป็นความจริงอันสูงสุดนะคะ คือ dimension สูงสุดเนี่ย อยู่ในทุกสรรพสิ่งอยู่แล้ว ก็คือพลังงานต้นต้นกำเนิดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราระดับ consciousness ระดับที่เป็นมนุษย์ชาวโลกขึ้นมาเนี่ย มันสามารถฝึกนะฝึกจิตให้เข้าถึงซอสหรือพลังงานต้นกำเนิดก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าใครแบบว่าอยากจะเป็นผู้วิเศษเหลือเกินนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยพอตื่นรู้แล้วก็เริ่มแบบหลง บางทีก็หลงว่าอยากจะเป็นผู้วิเศษ เพราะคิดว่าการตื่นรู้จะทำให้แบบตัวเองคิดว่ามาจาก dimension สูง แล้วเป็นเทวดา แล้วก็มีฤทธิ์มีอำนาจ มีความวิเศษวิโสกว่าชาวบ้าน อันนี้อิ่มแนะนำว่าให้ฝึกเข้าถึงซอสไปเลยนะคะ ให้ฝึกเข้าถึงกายธรรมไปเลย ไม่ต้องมาอยากจะเป็นเทวดาหรือเอ่อเป็นเอเลี่ยนชั้นสูงละ เพราะเทวดาหรือเอเลี่ยนชั้นสูงอะยังไงก็ต้องตายเกิด วนไปในวัฏสังสารนะคะ ถ้าหากว่ามันไม่ทำภารกิจนะคะ พลังงานมันตกหล่นต่ำ มันก็ต้องลงสู่ที่ต่ำหรือ dimension ต่ำหรืออบายภูมิได้นะคะ มีโอกาสนะคะ มันจะไม่เหมือนกับว่าเราฝึกให้เข้าถึงความจริงอันสูงสุดหรือว่าซอสหรือระดับพลังงานต้นกำเนิด หรือภาษาศาสนาพุทธเรียกว่านิพพานสุญญตานะคะ ถ้าหากว่าคุณหลงไหลอยากจะมีฤทธิ์ขนาดนั้นนะคะ อิ่มสนับสนุนเลยค่ะ ฝึกให้เข้าถึงกายธรรมเลยนะคะ แต่พอถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าถึงกายธรรมนะคะ คุณได้สัมผัสถึงระดับนิพพานสุญญตานะคะ คุณจะได้คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณจะมีฤทธิ์หรือวิเศษวิโสกว่าคนอื่นละนะคะ อันนี้มันเป็นธรรมชาติของจิตเลย เพราะคุณจะเห็นความจริงในระดับ the truth ultimate truth นะคะ คือความจริงสูงสุดนะคะ เป็น oneness หรือความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ คือความเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองนะคะ คุณจะเห็นระดับนั้นเลยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยอิ่มเห็นมาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวอิ่มจะค่อยเล่าให้ฟังทีหลัง แต่จริงๆเรื่องเนี้ยอิ่มทำในเพจอิ่มแล้วก็อิ่มโค้ชและเล่าไปในไทม์ไลน์ส่วนตัวเนี่ยหลายครั้งแล้วนะคะ ทีเนี้ยยังไม่ได้มาโค้ชอีกรอบเป็นเรื่องเป็นราวในทางคลิปแค่นั้นเองนะ อืม การลิงก์กับ Higher Self นะคะ อิ่มจะสอนให้นะคะว่าอิ่มมีวิธีลิงก์ยังไงและจะให้คุณทำตามอิ่มนะคะ คุณจะได้ลิงก์กับ Higher Self คุณได้ง่ายในกรณีที่คุณเป็น Star Seed Light Worker และ Twin Flame นะคะ ตั้งแต่เด็กมานะคะ อิ่มจะเป็นครอบคนชอบคุยกับตัวเองตลอด อิ่มจะมีไดอารี่เขียนนะคะ อิ่มจะเขียนไดอารี่ตลอดและคุยกับตัวเองตลอดนะคะ และการคุยของอิ่มเนี่ย มันมีทั้งคุยปกติแล้วอิ่มจะคุยเป็นลักษณะทางปัญญา ซึ่งเมื่อเทียบกับศัพท์ทางศาสนาพุทธเราเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ก็คือการ ใช้ปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆนะคะ อิ่มก็จะมีอิ่มหนึ่งอิ่มสองอิ่มสามนะคะ อิ่มจะตั้งคำถามกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ แม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ทั่วๆไปนะคะ อิ่มก็จะเขียนมันออกมานะคะ คุยกับตัวเองตลอดเวลา เป็นคนที่คุยกับตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วอิ่มเป็นคนสมาธิสูง แต่อันเนี้ยสมาธิสูงมันเป็นธรรมชาติของพลังงานทางจิตอิ่มอยู่แล้วตั้งแต่อิ่มเกิดนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีสมาธินะคะ อิ่มก็จะให้คุณฝึกสมาธินะคะ ด้วยการจดจ่อนะคะ อาจจะเห็นว่าบางคนเขาอาจจะสอนให้คุณนั่งสมาธินะคะ ซึ่งถ้าคุณถนัดนั่งสมาธิ อิ่มก็แนะนำคุณนั่งก็ได้ แต่ถ้าบางคนนั่งไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเดินหรือนอนหรือซักผ้าหรือทำงานทำการหรือทำอาหารหรือทำกิจวัตรอะไรและทำสมาธิได้นะคะ เพราะวิธีทำสมาธิมันง่ายมากนะคะ แค่คุณจดจ่อนะคะ อยู่กับสิ่งนั้นนะคะ เท่านั้นโดยที่ไม่ต้องไปใช้ความคิดฟุ้งซ่านสิ่งอื่น อย่างเช่นถ้าคุณซักผ้านะคะ คุณก็มีสมาธิอยู่กับแค่ซักผ้าเท่านั้น ไม่ต้องไปคิดเรื่องถึงลูกถึงผัวถึงการทำงานถึงเพื่อนที่ทำงานถึงอีนั่นอีนี่เพื่อที่จะนินทามันนะคะ เรื่องพวกนี้ตัดไป มันจะเกิดสมาธิได้หมด และสมาธิที่ดีมากๆก็คือการนอนหลับนะคะ อันนี้เป็นคำพูดของดาไลลามะเลยนะคะ ว่าการนอนหลับนะคะ นอนหลับเต็มที่นอนหลับลึกอ่ะ คือสมาธิที่ดีที่สุดนะคะ การนอนหลับนะคะ เออ อันนี้เป็นคำพูดของดาไลลามะเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่อิมจะสอนให้คุณก็คือวิธีลิงก์กับ Higher Self คือให้คุณเขียนนะคะ ไดอารี่ ทุกคนมีไดอารี่ส่วนตัวนะคะ เขียนแล้วคุยกับตัวเองนะคะ เจอสิ่งต่างๆในแต่ละวันนะคะ เขียนมันลงไปแล้วคุย คุยกับตัวเองนะคะ คุยกับตัวเองในไดอารี่ เห็นสิ่งต่างๆให้ใช้ปัญญาพิจารณา อย่างเช่นนะคะ แม้กระทั่งคุณจะ กินลูกชิ้นหรืออะไรเงี้ย คุณก็ลองตั้งคำถามกันว่า เออ ลูกชิ้นมัน มันมีที่มายังไง มาจากไหน มีการผลิตยังไง มีอะไรอย่างนั้น คือ มีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ คือ ให้มันเป็นขั้นเป็นตอน หาที่มา หาที่ไป อะไรเงี้ย คือคิดแบบ มี มีความคิดแบบใช้ปัญญากับมันเนี่ยค่ะ ใช้สติปัญญากับมัน แต่ไม่ใช่แบบว่าไปคิดไร้สาระ แล้วก็แบบ ไปเรื่อย ไม่ใช่นะคะ ลองฝึกคิดแบบมีปัญญาดูนี่ค่ะ เช่น หาแหล่งที่มาที่ไป หาประโยชน์ของมัน หา หาว่า เอ่อ เมื่อมันหลังจากเรากินหมดแล้วไม้เสียบลูกชิ้นไปจากไหน คือลองคิดแบบเป็นสเต็ปอย่างนี้ไปก่อน มันเป็นการฝึกวิธีคิดอย่างหนึ่งนะคะ อืม แล้วเมื่อเราเริ่มคุ้นชินกับวิธีคิดแล้ว เราจะเริ่มมีการพัฒนานะคะ มีการพัฒนาของระดับความคิดของระดับสติปัญญาของระดับ consciousness หรือ เอ่อ จิตสำนึกเรานะคะ ในการเพิ่มยกระดับความคิดทางปัญญาขึ้น มันจะเป็นไปทางตามธรรมชาติ อ่ะ โอเคนะคะ อิ่มจะโค้ชเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันไหนอิ่มจะมาโค้ชเรื่องอื่นๆต่อนะคะ ก็แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ สวัสดีค่ะ